สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 เริ่มกันด้วยคู่แรก สิงคโปร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของกัมพูชา ผลการแข่งขันเป็นสิงคโปร์ที่เอาชนะกัมพูชาไป 2 ประตูต่อ 1 สิงคโปร์ได้ประตูจากฟาริด ลอมลี่นาทีที่ 9 ซาวานอันวานาทีที่ 16 ส่วนกัมพูชาได้ประตูจากเซียงจันเทียนาทีที่ 58 จบเกมการแข่งขันสิงคโปร์เปิดบ้านเก็บชัยชนะ เก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จ สิงคโปร์ประเดิมสนามนัดแรกด้วยชัยชนะ ส่วนกัมพูชาแข่ง 2 นัดมี 1 คะแนน มาต่อกันที่คู่ที่ 2 แข่งขันกันที่สนามบูกิตจาลิลสเตเดียม กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียทีมอันดับที่ 132 พบกับติมอร์เลสเตทีมอันดับที่ 197 ของโลก ผลการแข่งขันเป็นมาเลเซียที่เฉือนเอาชนะติมอร์เลสเตไป 3 ประตูต่อ 2 โดยมาเลเซียได้ประตูขึ้นนำก่อนจากชยาฟิกอามัดนาทีที่ 38 ก่อนที่ติมอร์เลสเตจะมายิง 2 ลูกรวดก่อนหมดครึ่งแรก โดยติมอร์เลสเตได้ประตูจากโอลากาซาเวียนาทีที่ 45 บวก 1 และลูกที่ 2 จากเจ้าเปโตนาทีที่ 45 บวก 4 แต่ครึ่งหลังเป็นมาเลเซียที่บุกอย่างหนักและมายิง 2 ลูกรวด จากเปาโจชัวนาทีที่ 70 และประตูชัยจากเปาโจชัวคนเดิมนาทีที่ 83 จบเกมการแข่งขันมาเลเซียพลิกกลับมาชนะติมอร์เลสเต้ 3 ประตูต่อ 2 มาเลเซียลงแข่งขัน 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนนขึ้นนำจ่าฝูงของกลุ่ม ส่วนติมอร์เลสเต้แพ้ 2 นัดรวดยังไม่มีคะแนน